มาครับมาเจอกับตัวแทนประเทศในกระดานที่สองครับแต้ม หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ มาดูกันครับว่าเขาจะมาแบบไหนนะครับผมขึ้นสามเหลี่ยมนะครับจังหวะนี้นะครับเขาต่อตัดไปเลยนะครับปล่อยให้กินนะครับแต้มนี้สำคัญนะครับเพื่อนๆเรายกห้าไปเก้าก็โดนยิงสองนะครับยกสองไปหกก็แพ้นะครับเพราะเขาจะเวียงสองนี่ครับ แล้วนำเบอร์สิบเก้าเข้าฮอตเลยนะครับเราเลยจำเป็นต้องขึ้นนี่ครับสองมาเจ็ดนะครับตัวที่ดีที่สุดนะครับเขายกท้ายขึ้นมาครับยี่สิบเก้า ยี่สิบห้าเรายังขึ้นห้าไปเก้าไม่ได้นะครับดังนั้นแล้วเราต้องนี่ครับยกแปดไปสิบสองนะครับจังหวะนี้นะครับผม พอเขาขยับชิดเข้ามาครับทีนี้เรายกห้าไปเก้าได้แล้วครับเราก็ยกขึ้นไปเลยครับแล้วนี่ครับต่อไปเป็นจังหวะสำคัญที่สุดของเกมครับเขายกสามสิบ ยี่สิบห้าเราก็ทิ้งร่มเลยครับนี่ครับ มองไว้อยู่นะครับจ้องเคลออยู่นานแล้วนะครับเราก็ทิ้งร่มขึ้นไปเลยนะครับ ชิงความได้เปรียบนะครับเข้าฮอต นะครับ เขาแทรกกินหลบสิครับเพราะว่าหมากเราน้อยนะครับหลบไม่กดกินนะครับคนละตัวไม่เอานะครับ เพราะเราต้องถนอมหมากนะครับ จังหวะนี้นะครับเพื่อนๆจะยกสิบแปด ยี่สิบสองก็ได้นะครับ หรือว่าจะกดไล่กินก็ได้นะครับประคองให้ดีนะครับไม่งั้นกลับมาเสมอได้นะครับเราต้องประคองให้ดีนะครับดูจังหวะให้ดีนะครับเพื่อนๆในจังหวะนี้เราเอาก่อนก็ได้ครับหนึ่งตัวนะครับกดกินไปก่อนนะครับถ้าเขาปล่อยให้กิน เพราะยังไงหมากเราจะเข้าฮอตได้อีกหนึ่งตัวนะครับนี่กดจังหวะนี้นะครับ
ถ้าจังหวะนี้เขาปล่อยให้กินเขาก็จะเข้าฮอตได้นะครับ เราก็ต้องระวังนะครับ ถ้าเดินผิดอาจจะกลับมาเสมอได้ครับ แต่เขาเหวี่ยงหนีอย่างนี้ก็กดเลยครับ มาดูครับว่าเราจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับก็มุ่งหน้าสู่ฮอตเลยนะครับ จังหวะนี้เขาจะทำยังไงครับ เขาเส้นก่อนนะครับ โอ้เส้นก่อนนี้ก็เดินเข้าฮอต เราเข้ากินไม่ได้นะครับ จับกินก็ไม่ได้เลยกดนี่ครับตายี่สิบไว้นะครับตึงไปเขาเข้าฮอตไปเลยแล้วก็ ยกสามขึ้นมาเจ็ดนี่แหละครับมาดูครับว่าเขาจะดิ้นยังไงนะครับ ในจังหวะนี้ เขามาตัวนี้นะครับ ถ้าเราเข้ายี่สิบเก้าเราก็ได้คนละตัวนะครับณตอนนี้ยังไม่อยากได้ครับเข้าสามสิบครับแต่เขาเดินลงมานี่ครับ ก็เลยได้จังหวะเลยนะครับกดสอง จบเกมไปครับสรุปแมตช์กับตัวแทนประเทศเราชนะไปทั้งสองกระดานนะครับเจอกัน อี พี หน้าครับหมากฮอตสนุกสนุกครับผมสวัสดีครับ